สวัสดีครับผมเตี้ย Wisarut อิมุระครับ
ครับอ้น พุทธินันท์วรรณศรีครับ
พบกับช่วง True Friend 7 Second Challenge ครับ
บอกชื่อนักเตะ Academy 2 5 คนที่เคยเล่นชุดใหญ่
เบียวณัฐวุฒิสุขสุ่มครับฟิวเจษฎากรขาวงาม
ง่าย
ยุจิรายุเนียมไทยสงฆ์ แล้วก
<laughs> 3ละ
็ ใครวะ
หมดเวลา ให้แค่7 วิ
นักเตะทู3คนที่ทำประตู ชนะชลบุรี 5-1 ในฤดูกาล 20-21
5-1 Puttinan
ให้ไปนะ
พี่อ้น ไอ ในบ้านหรือนอกบ้าน
ไป
เยือน
ไปเยือน
เยือน
พี่แคมป์ ใช่ปะวะ น่าใช่แล้วมั้ง
ไม่มี
หมดเวลา พี่อ้นเฉลย
2020 ไม่รู้จำพี่อ้นหม่งได้คนเดียว
ปกเกล้า ณัฐวุฒิมีเหรอ
เบลไม่ได้ยิงนะพี่
เบียวไม่ได้ยิงนะ เป็นพี่แคมป์เบียวปีนั้นเบียวยังไม่ได้เล่นเลยมั้ง
มีพี่ ใช่มีพี่แคมป์ที่ยิงหลอกอ่ะที่หลอกจะยิงแล้วก็แปะเนี่ยเห็นป่ะผมจำได้
แนะนำสถานที่ท่องเที่ยว3แห่งในจังหวัดชลบุรี
เขาสามมุก พัทยาบางแสน
โอ้โห
ง่ายเตี้ยเคยเรียนชน
ทำไมรู้อ่ะไปบ่อยเหรอ
เคยเรียนไหม
อ๋อ เด็กที่
ข้อ4นะ สโมสรในไทย3ทีมที่ใช้เสื้อเหย้า ที่มีสีน้ำเงิน
ชลบุรี
เหย้านะ
ชลบุรีสีน้ำเงินเหรอวะ
สีน้ำเงิน
เฮ้ย
ที่เพิ่งแพ้ไปเนี้ยบอลถ้วยเนี่ย
อ๋อบีจี
หมดเวลา
ชลบุรีบีจี
ให้พี่อ้นเฉลยโอ้มีเยอะแยะไอ้น้ำเงิน
ชลบุ รี บีจีท่าเรือบุรีรัมย์
ถ้าเรือมันส้มไงมันสลับไงพี่
ก็น้ำเงินไงน้ำเงินส้มไง
ตายแล้วคำถาม
ข้อนี้ยากหน่อยเนี่ย บอกชื่อเฮดโค้ชชลบุรี3คน
โอ้โหพี่แจ้สะสม แล้วก็ อะไรนะ พี่โบ
ยิมโบ
แล้วก็อีกคนหนึ่งญี่ปุ่น
เกินแล้ว
โค้ชเฮง
หาโททัน
โค้ชเฮง
ได้อยู่ได้อยู่ถือว่าให้ถือว่าให้
โอเค ให้
บอกชื่อ3สโมสร 3สโมสรนะที่พี่เคยทำประตูได้ในฐานะนักเตะแข้งเทพ
ไปนะ 5
3 สโมสร
4 3 2ไป
ง่าย
ชลบุรี
ชลบุรี
จบไปก่อน หมดเวลา
รู้แค่ชลบุรีก็พี่อ้น
ชลบุรีเมืองทอง
หม่งกับชลบุรีอ่ะ
ชลบุรี บอกชื่อ3นักเตะที่ชื่อจริงขึ้นต้นด้วยวอแหวน
โอ้โห Wisarut กี่คนไหม
3 คน
3
มานะ 5 4 3 2
Wisarut วรุษ
บรุษ
แล้วก็อะไรวะ
อีกคนนึงไอ้มึนๆนะ ไอ้มึนๆนะทีมเราอะ ไอ้มึนๆนะวันชัย
หมดเวลา
อ๋อเออว่ะ
ไง
โอ้โห
คิดชื่ออยู่มึนหลายคนนะพี่
อาหารอุ่นร้อนพร้อมทานที่มีขายในเซเว่น3เมนู
ไป
ซาลาเปาไส้กรอกโบโลน่า
เออ เออได้แค่เดียวข้อเดียวเนี่ย
สองข้อแล้วเนี่ยได้สองข้อแล้ว
เออ ข้อนี้ง่ายเตี้ยดูหนังบ่อย บอกรสชาติของป๊อปคอร์นสามรสชาติ
ไป
ชีสเค็มหวาน
ชีสเค็มหวานอ๋อโอเค
ข้อสุดท้าย
ต่างข้ออื่น
เมนู เมนูไก่สามเมนู
ไป
ไก่พริกไทยดำไก่อบโอ่ง ไก่บ้านต้มน้ำปลา
โอ้โห เฮ้ยเฉียวเฉียดได้อยู่
ข้อนี้พี่เจิดไม่น่ามาถาม
อันนี้ไม่คือไม่มีอะไรถามแล้วใช่ไหมเนี่ย
เอออะไรเอาไก่วะ
เตี้ยถามพี่อ้น
นะพี่ ข้อหนึ่งพี่บอกชื่อนักเตะ True Bangkok United 5 คนในชุดที่พี่เคยลงเล่นในเกมแข้งเทพพบกับฉลามชลไม่น้อยกว่า5 เกม
กิติพงษ์ภูแถวเชือก
ไป
บอสโควิด
ครับ
มาริโอ
ครับ
โจโจ้
ครับ
แล้วก็พี่
ครับ
อืม
ถูกไหม
ได้พี่
ได้นะ
อ่า
ได้ได้
ข้อสอง บอกชื่อนักเตะ True Bangkok United 3 คน ที่ทำประตูได้ในเกมชนะชลบุรี 7-2 ฤดูกาล 2017
ไป
โจ โจโจ้
ไม่ใช่พี่
มาริโอ
ไม่ใช่พี่
รีซอร์
หมดเวลา
ไม่ใช่พี่
โอ้โหยอมว่ะ72ปีไหนอะเฮงบอกดิ
2017พี่
โอ้โห
มีบอลเล่ปกเก้า พี่แคมป์แล้วก็พี่มิก้าข้อสามพี่ บอกชื่อนักเตะ True Bangkok 3 คนที่เคยลงเล่นให้ทั้ง True Bangkok United และชลบุรี FC
3 2 1 ไป
3 คนพี่
สามคนพี่ซอ
ครับ
พี่ยา
ครับ
เฮ้ย
ถูกพี่
ได้ไวจัดอันนี้ ได้
ข้อสี่พี่บอกชื่ออำเภอสามอำเภอของจังหวัดชลบุรี
ไป
พนัสนิคม
ครับ
บางละมุง
ครับ
ศรีราชา
ครับ
ทัน
นี่ง่ายอะพี่
เออทำไมของพี่อ้นง่ายจังอะ
ข้อห้าพี่บอกชื่อนักเตะ
3 คะแนนแล้วเนี่ย
True Bangkok United 3 คนในชุด นี้ที่เคยยิงชลบุรี FC
ปกเกล้า
ครับ
พี่
ครับ
ตอนนี้ใช่ไหม
ตอนนี้พี่ชุดนี้ชุดปัจจุบัน
Wisarut
ไม่ใช่ไม่เคยยิงพี่
ไม่ทันพี่ไม่ทัน
โอ้โหใครอะคนหนึ่ง
วันเดอร์
โอ้โห
วันเดอร์พี่ปิงเอเวอร์ตันโมต้าไฮเปตี้ข้อหกพี่บอกชื่อสามสโมสรที่อยู่ในจังหวัดชลบุรี
ห้า
บ้านบึง
ครับ
ชลบุรี
ครับ
พัทยาดอลฟิน
ครับ
วัด
ข้อเจ็ดพี่บอกชื่อนะ สามนักเตะ ที่มีชื่อจริงขึ้นต้นด้วยพอพาน
พอพาน
ไป
โห ไม่เอาตัวเองนะ
เอ้าทำไมไม่เอาอ่ะ
ตัวเองง่ายไป
ได้
โอ้ ให้โอกาสอีกที
จับใหม่จับใหม่จับใหม่
เอามาเอาใหม่นะพ่อพานเหรอ
ไปห้า
ใช่พี่พอพาน อันนี้ไม่มีบอกเลยผมก็ไม่รู้เลย
ห้า
โอ้โห
ชื่ออะไร
สอง
พอพาน
หนึ่งเริ่ม
กองหลังนะพี่
พันพงษ์วงศา
ได้
นึกไม่ออกแล้ว
ไม่ทัน
ยาก
ยากนะพอพานอะใครบ้างมิว
พอพานอะยาก
ถ้าไม่ใช่ตัวเองอะ
มีน้อย
เออมีน้อย
ข้อ 8ด้วย <coughs> บอกชื่อรุ่นรถของโตโยต้า3รุ่น
ไป
โตโยต้าฟอร์จูเนอร์โตโยต้ายาริสโตโยต้าอัลติส
ข้อ9
ง่ายนะ
ผักและผลไม้ที่มีสีแดง3ชนิด
ไป
มะเขือเทศแตงโมนะไหม
นับ
นับพี่
แดง
แตงโมสตรอเบอรี่
สีแดง โอเค
ง่ายของเตี้ยอีกอะ
ใช่ ข้อ10เมนูกาแฟ3เมนู
ไป
คาปูชิโน่เอสเปรสโซ่ลาเต้
ขาดลอย อันนี้ชนะขาดลอย5-3
ต่างกันเลยของไอ้เตี้ย
แล้วพี่เอาชลบุรีมาให้ผมทายเต็ม ก็สำหรับ EP หน้านะครับจะเป็นคู่ของใครก็ติดตามรับชมกันได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ นะครับ
ครับ
ไปเรียบร้อยพี่
ง่ายอ่ะของเตี้ยของเตี้ยยากอ่ะ
แล้วพี่เอาชลบุรี